ยังไม่ยอมให้บาโดซ่าได้ปิดเกมง่ายๆนะครับ ตอนนี้นี่ได้วาง groundstroke เป็น winner ดัก volley อู้แต่ว่าลูกออก เป็นฝ่ายที่ได้ รุกใส่บาโดซ่านะครับแต่ว่าบาโดซ่าเหนียวอะครับ จนสุดท้ายวาริโนขึ้นมา volley แล้วพลาดเอง บาโดซ่าขึ้นนำไปก่อน1-0นะครับในเซตที่2มาดูบท เซตแรกนะครับใช้เวลาไปแค่ 26 นาทีนะครับมี1 ace 1 double fault เท่ากันเปอร์เซ็นต์เสิร์ฟของมาริโนดีกว่าก็จริง winner อาจจะมากกว่าแต่ ความแตกต่างสำคัญอยู่ที่ unforced error ครับที่เธอตีเสียเองเยอะมากนะครับ ตีเสียเอง7ลูก บาโดซ่ามีลูก error แค่2เท่านั้นเอง เซตแรกนี่ตีหลุดกระจายเลยครับ มาเซต2นี่ก็ยังมีหลุดอยู่ เซตแต่นี่โฮเสิร์ฟได้แค่เกมเดียวนะครับ
0-15.
มาได้ ace จากเสิร์ฟ2นะครับ ace ที่2